สวัสดีค่ะดิฉันนางสมจิตทองพุกค่ะประธานกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ทอมือที่ตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำก็คือผ้าไหมแท้ทอมือทอกี่มือจากเดิมคือเราใช้สีเคมีย้อมค่ะตอนนี้ก็วิวัฒนาการมาเป็นสีธรรมชาตินี่คือสีจากต้นตะแบกเรารับพระราชทานลายขอลายดอกรัก จากสมเด็จพระสิริวัลนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าโครงการ เค โอ บี มาก็เริ่มปรับปรุงมาเพิ่งได้ทำได้กี่หนึ่งก็จะทำลายพระราชทานต่อไปคือตอนนี้ก็สีสีธรรมชาตินี้มันจะดีต่อสุขภาพคือเราไม่เลิกใช้สีเคมีแล้วแต่มันก็จะหายากนิดนึงแต่ก็ผลิตได้น้อยลง แต่ก็คุณภาพดีขึ้นความแตกต่างก็คือจากทางคนนิยมด้านสุขภาพมันจะเป็นจะดีต่อสุขภาพคือมันเป็นสีธรรมชาติเลยจากต้นไม้สีจากต้นไม้ คือไม่ไม่ไม่ได้มาจากเคมี ส่วนมากคนก็จะนิยมแต่นี้เขาชอบนิยมสีธรรมชาติกันมากขึ้นสำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราคาผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ทอผ้าไหมโคกสว่างอำเภอเมืองสระบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง